ไม่มองเลยเนี่ย
โอ้ยแต่วิ่งระเบิด
แต่อยู่ในสนามนี่แล้วมันมีราคาช่วงล่างกับเครื่องยนต์เกิน ล้อนี่คือเท่าไหร่ครับนายกอย่างนี้ล้ออย่างนี้ แพงไหมล้ออย่างนี้
โอ้ยถ้ายางนักแข่งนี่ <laughs> สี่ล้อก็เป็นหมื่นนะครับ
โอ้โห
เส้นละ 4,000 กว่า
แพงกว่า body รถอีก
แล้วไม่ใส่ก็แข่งไม่ได้ซะด้วย
ใช่ แล้วทำไมต้องจัดขับหน้ายางเดิมนะ
มาแล้วสมชายรถครับนี่
โอ้โห มาดีด้วยครับ
โอ้ยมันหมุนยังไงเข้าหรือเปล่า
เข้าโอ้โห
เนียนเว้ย โอ้โห ขอเวลารถนะนุ๊ก
คันคว่ำโค้งไหนไม่รู้มันมีคว่ำอยู่คันหนึ่งแบบสีเหลืองๆอ่ะคว่ำโค้งไหนไม่รู้
ทำไมนะ 0.5072 โอ้โห
เอามาดูรถสองครับสมชายรถยกแปลงยาวครับ
ต้องมีเลข 4ถึงจะอยู่หัว เพราะหัวเนี่ยเขายืมไว้ 0.4978 ครับ
เดี๋ยวมาดูรถกระบะกับขับขึ้นสี่ล้อครับนายกก็ขับอยู่ทั้งสองรุ่นครับ
เปิดยางมาครับมาแล้ว
กระโปรงเก่าเขา ของแท้เขาระเบิดซุ้มเลยนะข้างหน้าเนี่ย
ใช่แหวกเลยระเบิดซุ้ม
โอ้โห ขอเวลารอบสอง